ความรู้ว่าด้วยการสร้างเสริมสุขภาพและความงามของมนุษย์นั้น รุ่งเรืองมาแต่ยุคโบราณกาลแล้ว เป็นการดูแลบำรุงความงาม และหยุดยั้งความชราด้วยวิถีธรรมชาติ อาทิการอบสมุนไพรของคนไทย การใช้สาหร่ายทะเลเพื่อบำรุงสุขภาพ และผิวพรรณของสาวแดนอาทิตย์อุทัย การใช้กวาซาของนางในราชสำนักจีน การใช้ลูกกลิ้งทองคำคลึงพระพักตร์ของพระมเหสี แห่งองค์ฮ่องเต้จีนโบราณ และเคล็ดลับความอ่อนเยาว์ของพระนางคลีโอพัตรา ด้วยการสวมหน้ากากทองคำบรรทมหลับตลอดทั้งคืน ภูมิปัญญาเหล่านี้ยืนยงยาวนานผ่านกาลเวลา พิสูจน์แล้วว่าทรงคุณค่าต่อการบำรุงสุขภาพและความงามของสาวๆ ทุกยุคทุกสมัย ควรค่าแก่การสืบทอดมาใช้ในยุคปัจจุบัน ยุคสมัยที่เราได้ประจักษ์แล้วว่า เทคโนโลยีและความก้าวหน้าใดๆ ก็มิอาจเทียบเคียงได้ กับการเนรมิตความงามด้วยวิถีธรรมชาติที่ยั่งยืนยาวนาน จากเนื้อแท้ภายใน เปล่งประกายความสดใสจรดภายนอก โดยอาจารย์สุจิตราเจริญภัทรเภสัช ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์กวาซา ขอแนะนำเคล็ดลับการเสริมความงามแบบสวยด่วนทันใจ ด้วยการทำสปาหน้า อบสมุนไพรไทยสไตล์กวาซา ซึ่งแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขับสารพิษ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ใบหน้าเปล่งปลั่งใสสะอาดด้วยสปาหน้าอบสมุนไพรหม้อดิน
หลังจากต้มสมุนไพรเดือดแล้วนะคะนำสมุนไพรทั้งหมดมาเทใส่หม้อดิน แล้วเราก็จะใช้ผ้ากระโจมซึ่งใช้ผ้าดิบนะคะมาเย็บเป็นเหมือนที่อบตัวแต่เราก็เอามาอบหน้าแทนนะคะ เอาตัวตรงถุงกระโจมเนี้ยหุ้มปากหม้อดินให้สนิทเพื่อที่จะเก็บไอน้ำเอาไว้ให้ได้เฉพาะที่ใบหน้าเท่านั้นนะคะผูกเป็นเงื่อนกระตุกไว้ นะคะแล้วก็ ผู้ที่จะอบก็ เปิดผ้าเนี้ยมันจะเปิดได้ด้านหนึ่ง ก็หน้าเข้าไป คลุมคลุมศีรษะคอบ่าไหล่ แล้วก็ข้างในเนี้ยเราก็จะปิดไว้ด้านหนึ่ง เปิดฝาหม้อช้าๆนะคะ เปิดจากด้านนอก เปิดฝาหม้อช้าๆ หายใจเข้าออกยาวๆลึกๆ ลืมตาอ้าปาก เพื่อที่จะให้ได้ไอน้ำของสมุนไพรเข้าไปทั้งทางปากทางจมูก จะทำให้ข้างในเราชุ่มชื่นขึ้น ในหม้อดินนั้นนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เรานำมาใช้เนี่ยค่ะ มีอยู่ สิบสอง อย่าง ซึ่งเป็นสมุนไพรที่หาได้ในเมืองไทยนะคะ อย่างที่หนึ่งคือผักบุ้งแดงใช้ประมาณห้ายอด ผักบุ้งแดงนี่เราทราบกันอยู่แล้วว่ามันช่วยในเรื่องแก้ตาอักเสบ ตาฟาง ตาแฉะ ตัวที่สองก็คือกระชาย หั่นขูดเปลือกนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง จะช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจ แก้แผลอักเสบในปาก ไพลหั่นหยาบๆประมาณครึ่งถ้วยตวง ไพลนี้จะช่วยในเรื่องผดผื่นคันและลดการอักเสบของสิวนะคะ ขมิ้นชันประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แก้โรคผิวหนังผื่นคันขับกลิ่น ตะไคร้เราใช้ตะไคร้แกงนะคะ ตะไคร้จะมีสองอย่างคือ คือตะไคร้หอมกับตะไคร้แกง เราใช้ตะไคร้แกง ช่วยในเรื่องการแต่งกลิ่น การขับเหงื่อ และลดความมันบนผิวหน้า ว่านชักมดลูกช่วยในเรื่องบำรุงผิว ปรับสีผิวที่หมองคล้ำให้สม่ำเสมอ ใบมะขามเปรี้ยว ถ้าไม่มีเราอาจจะใช้ใบมะยม ใช้ใบมะดัน ใช้ใบมะม่วงเปรี้ยวได้ประมาณสักหนึ่งกำมือ เพื่อที่จะชำระล้างสิ่งอุดตัน และเพิ่มความต้านทานโรคให้แก่ผิวหนังได้ ตัวที่แปดคือว่านนางคำ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มาโขลกพอช้ำ หนึ่งกำมือ ว่านนางคำนี้ช่วยเรื่อง บำรุงผิวให้ขาวเนียนลดการอักเสบและแก้ผดผื่นคัน ว่านนางคำจะเป็นสารสำคัญที่ใส่ในเครื่องสำอางราคาแพง ก็จะใช้สารสกัดของว่านนางคำ อย่างที่บอกว่าทำให้หน้าขาวขึ้นขาวขึ้นนะคะ แสดงว่าเครื่องสำอางชนิดนั้นจะต้องมีส่วนหนึ่งที่สารสกัดว่านนางคำเป็นส่วนผสม ตัวที่เก้าคือหัวหอมแดงหัวหอมแดงก็คือหอมศรีสะเกษนะคะ เราจะไม่ใช้หอมใหญ่ เราจะไม่ใช้หอมจีน เราจะไม่ใช้หอมแขก ใช้ประมาณ สองสาม หัว จะช่วยในเรื่องระบบหายใจ ช่วยเรื่องแก้หวัด คัดจมูก ลดน้ำมูก จะทำให้หายใจโล่งขึ้น ตัวที่สิบคือเตยหอม เตยหอมที่เรามาคั้นเอาน้ำสีเขียวๆในการนวดแป้งทำขนม เอาสักห้าใบนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาโขลกช่วยเรื่องบำรุงหัวใจ ถอนพิษแก้ร้อนใน และมะกรูดลูกใหญ่ๆหนึ่งลูก น้ำมะกรูดนี่จะช่วยในเรื่องแก้เสมหะในลำคอ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่ผิวมะกรูดเนี่ยช่วยในเรื่องขับพิษสูดดมช่วยคลายเครียด และสุดท้ายคือเกลือป่นเกลือที่อยู่ในครัวเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ สรรพคุณของสมุนไพรพวกนี้จะรวมแล้วจะช่วยในเรื่องผิวหนัง ช่วยเรื่องสายตาและช่วยเรื่องระบบหายใจ เราก็มาล้างให้สะอาดโขลกทุกอย่างพอช้ำ แล้วก็ใส่น้ำ พอเต็มสมุนไพรตั้งไฟให้เดือดหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องเคี่ยว แล้วมาเทใส่หม้อดินแล้วก็อบแบบที่ท่านกำลังเห็นนะคะ อบประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที ขณะอบเนี่ยสำคัญมาก คือต้องลืมตาอ้าปากหายใจเข้าออกยาวๆลึกๆ และต้องค่อยๆเปิดฝาหม้อนะคะ ถ้าเราเปิดฝาหม้อแรงทีเดียวเลย มันจะทำให้ตาแฉะได้ เปิดฝาหม้อเท่าที่เราทนไอน้ำได้นะคะ ถ้าไอน้ำน้อยละก็ยกมือขึ้นก็แปลว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนการนวดหน้า
ขั้นตอนที่สอง ยกกระชับปรับรูปหน้าลดปัญหาความหย่อนคล้อยด้วยกวาซา
อุปกรณ์ที่เราใช้ในการนวดหน้านะคะ อย่างเช่นสีเขียวนี้เราก็เรียกว่าอเวจูรีนนะคะ ที่เรามักจะนิยมเรียกกันว่าหยกหยกอะค่ะ จริงๆแล้วคืออเวจูรีนนะคะ ตรงนี้จะราคาแพง แล้วก็ตกแตก อันต่อไปคือนี่เขาควายนะคะ ราคาถูกหาง่าย แล้วก็ตกไม่แตกใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ สิ่งที่สามที่จะนำมาใช้ได้ อันนี้คือเขาควายเผือกนะคะ เขาควายเผือกเนี่ยเรามีด้านเว้าด้านโค้งและ ออกแบบเองในตรงส่วนที่เป็นหางปลาจะช่วยในเรื่องนิ้วล็อกได้ค่ะ สำหรับท่านที่เป็นนิ้วล็อกนะคะ ใช้ด้านนี้ค่ะ ขูดไปบนนิ้วจะช่วยคลายอาการนิ้วล็อกจากการทำงานใช้คอมพิวเตอร์ได้ ตัวต่อไปที่จะใช้นะคะ ที่นำมานวดหน้าได้ ก็คือ เขาควายเผือกเหมือนกัน อันนี้เป็นเขาควายเผือกธรรมดา ส่วนที่ผ่านไปตะกี้นี้จะเป็นเขาควายเผือกฟ้าผ่านะคะ ตัวต่อไปที่ใช้นะคะ สิ่งที่นำเป็นอุปกรณ์นวดหน้าได้ คือหินสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นหินเขาเรียกว่าหินแห่งความรัก หินแห่งความรักเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปไว้ในลิ้นชัก ที่มันมีความร้อน เขาจะเป็นเหมือนรอยร้าวข้างในนะคะ ถ้าเขาได้ความเย็นเขาก็จะใสขึ้นมาอีก นะ ไม่ต้องแปลกใจถ้าเขาใสขึ้นมานะคะ ใช้ได้ตกแตกนะคะ อันนี้ อีกอันนึงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือหินภูเขาไฟนะคะ อันนี้เป็นที่เขานำมาใช้ได้ก็ใช้ นวดหน้าได้นะคะ ค่ะใช้นวดหน้าได้ เราใช้สรรพคุณสิ่งที่นำมาใช้เนี่ยจะต้องรู้ว่ามันเป็นของเย็น ถึงจะนำมานวดลงไปบนผิวหนังได้นะคะ เมื่อไอ้น้ำในหม้อดินหมดแล้วนะคะ คือไอ้น้ำจางลงแล้ว เราก็จะนำผ้าที่คลุมศีรษะนะคะ กระโจมนะคะ ออกจากใบหน้า แล้วก็เก็บหม้อดินออกไป ทีนี้ก็จะเริ่มขั้นตอนการนวดหน้านะคะ การนวดหน้านี่มีทั้งหมดสิบแนวค่ะ เริ่มจากเอ่อซีกไหนก่อนก็ได้นะคะ การนวดหน้าให้นวดด้วยเอ่อซีกขวาหรือซีกซ้ายก็ได้ นะคะ ตรงนี้เราจะนวดซีกขวาก่อนนะคะ เป็นการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า เก็บถุงใต้ตา ยกร่องแก้ม แล้วก็เก็บชั้นใต้คางนะคะ นี่เรียกว่าแนวที่หนึ่งนะคะ แนวที่หนึ่งจากกลางหว่างคิ้วนวดขึ้นไปตามแนวตั้งถึงไรผมกึ่งกลางหน้าผาก มือหนึ่งที่เหลืออยู่เราก็มารับรั้งเพื่อให้แนวนวดเนี่ยมัน การนวดไปมันมันอยู่ดีขึ้นกว่าที่เราไม่รับอะค่ะ สิบครั้งเราใช้จุ่มน้ำเปล่านะคะ อันนี้แนวที่สองจากกึ่งกลางหน้าผากนวดตามแนวขนานกับคิ้วถึงขมับตรงขอบไรผมนะคะ ทำแนวละสิบครั้งทุกแนว น้ำหนักมือลงพอประมาณนะคะ ถ้าเอ่อเท่าที่ ลูกค้าทนได้ หรือจะทำเองก็ได้นะคะ เราจะไม่ลงน้ำหนักมือมาก ตรงนี้เป็นแนวที่สาม จากกึ่งกลางหน้าผาก นวดเหนือแนวที่สองเล็กน้อย ถึงขอบไรผมเหมือนกัน ทุกแนวเราจะไปจบที่ขอบไรผมนะคะ สิบครั้ง แนวที่สี่จากกึ่งกลางหน้าผากให้ชิดกับไรผมด้านบนเลยนะคะ โค้งลงนิดหน่อยแนวที่สี่นี้นะคะ ทั้งสี่แนวนี้จะช่วยแก้ไขริ้วรอย ร่องลึกที่หน้าผากให้เรียบเนียนแล้วก็ตื้นขึ้น แนวที่ห้าเป็นการเก็บถุงใต้ตา วางแผ่นนะคะ ลงไปที่ใต้ตาจริงๆเลยตั้งแต่หัวตาแล้วก็โค้งขึ้น ตั้งแต่ขอบตาล่างนะคะ โค้งขึ้นไปถึงขมับ แนวนี้จะช่วยลดถุงใต้ตาให้ตื้นขึ้น ฟื้นฟูอิลาสติน แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนรอบดวงตาด้วยค่ะ เพราะว่าท่านที่มีถุงใต้ตาเยอะๆนะคะ จะทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยไหลกลับหัวใจไปได้ไม่ดี การนวดหน้าเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องความงามแล้วก็ยังได้เรื่องสุขภาพด้วย แนวนี้เป็นแนวที่หกนะคะ ช่วยยกกระชับร่องแก้ม ก็วางแผ่นกัวซ่าบอร์ดเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าร่องแก้มเลย แล้วก็ขึ้นไปจนกระทั่งถึงขมับ จะช่วยเติมเต็มร่องลึกของร่องแก้มเนี้ยให้จางลงนะคะสำหรับแนวที่หก แนวละสิบครั้งเท่ากันทุกแนว เลือดจะมาเลี้ยงที่ใบหน้าได้ดีขึ้นนะคะสำหรับท่านที่เป็นฝ้าจะจางลงค่ะแนวที่เจ็ดนะคะวางแผ่นลงไปตรงๆที่ใต้จมูกริมฝีปากบนและล่างและนวดเหนือบริเวณริมฝีปากขึ้นไปด้านหน้าใบหูจะทำให้ริมฝีปากอวบอิ่มขึ้นแก้เรื่องมุมปากตกสำหรับท่านที่มีญาติเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะท่านที่เอ่อ ปากเบี้ยวไปข้างนึงเนี่ยใช้วิธีการแนวเนี้ยจะช่วยได้เยอะเลย แนวที่แปดนะคะแนวต่อไปคือแนวกึ่งกลางใต้ริมฝีปากล่าง ขึ้นไปด้านหน้าใบหูนะคะแนวนี้จะช่วย เหลาคางให้ใบหน้าเรียวได้กระชับสัดส่วนรูปตัว วี นะคะ จะทำให้หน้าเรียวขึ้นค่ะแนวนี้สิบครั้งเหมือนกันขึ้นไปสูงๆยิ่งถึงขมับได้ยิ่งดี แนวที่เก้าคือการเก็บชั้นใต้คางนะคะชั้นใต้คางเนี่ยจะทำให้เรานอนกรนและจะมีปัญหาเรื่องกล่องเสียงได้ ก็นวดจากกึ่งกลางชั้นใต้คางขึ้นไปสุดที่ใต้ใบหูนะคะแนวนี้แค่ใต้ใบหูเท่านั้นจะช่วยลดการหย่อนคล้อยของชั้นใต้คางและช่วยลดปัญหาเรื่องการนอนกรนจะทำให้พูดชัดขึ้นแนวสุดท้ายสำหรับครึ่งใบหน้านี้คือแนวลำคอคุณผู้หญิงอย่าลืมนะคะนอกจากหน้าเด้งแล้วคอจะต้องไม่มีริ้วรอยด้วย จากกึ่งกลางลำคอนะคะนวดเฉียงขึ้นไปถึงใต้ใบหูจะช่วยลดรอยย่นของผิวที่ลำคอได้ดีค่ะ ตรงนี้ ครึ่งใบหน้านะคะสิบแนวเราจบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าน้ำเปล่าและเขาควายเนี้ยช่วยในเรื่องการลดเลือนริ้วรอยเก็บถุงใต้ตานะคะเก็บชั้นใต้คางได้จริงๆเห็นไหมคะว่าหน้าจะชัดขึ้นค่ะ ถุงใต้ตาจะตื้นขึ้นร่องแก้มจะสูงขึ้นโหนกแก้มจะสูงขึ้นหน้าจะเป็นสีชมพูดูครึ่งที่ทำแล้วนะคะคือครึ่งข้างขวาหน้าจะเรียวค่ะแล้วก็ผิวจะอวบอิ่มขึ้นนะคะจะเห็นชัดเจนมากเลย ทำได้ด้วยตัวเองได้ทำได้ทุกวันนะคะต่อไปเราก็ทำครึ่งใบหน้าที่เหลือ เมื่อทำกึ่งกลางครึ่งใบหน้าหนึ่งแล้วนะคะเราก็มาทำด้านที่เหลือค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะหน้าผากจะแบ่งเป็นสามแนวนะคะ จากเหนือคิ้วกึ่งกลางหน้าผากแล้วก็ไรผมทุกแนวลากมาให้ชิดกับขอบไรผมหมดเลยค่ะ เราใช้น้ำเปล่านะคะ การนวดหน้าอบหน้าเนี้ย จะทำได้ทุกคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัย ข้อยกเว้นสำหรับคนที่อบหน้าไม่ได้ ก็มีคนที่ไปขัดหน้ามาคนที่ไปปรับเซลล์ผิวมานะคะหรือว่าไปผ่าตัดลอกต้อเปลี่ยนเลนตายังไม่ถึงหกเดือนไปทำเลเซอร์มา ทำ baby face มาที่ทำให้ผิวหน้าลอกแดงนะคะ ไม่ควรทำวิธีนี้ เพราะว่าจะทำให้ผิวหน้าอักเสบได้ง่าย และคนที่มีสิวอักเสบนะคะ อบหน้าได้แต่ไม่ควรนวดหน้า คือข้ามขั้นตอนนวดหน้าไปเลยค่ะ อบได้ แล้วไม่ต้องนวดอบเสร็จแล้วก็พอกสาหร่ายนะคะ ทุกแนวให้เราจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำก๊อกน้ำกรองอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง